นี่ค่ะแอนค่ะ
แอนยัง
แอน
แอนลิน
เอฟ ซี แอนบอย ขันมันมากกับถามหาตะมันดี
เอากับเพิ่นทางของเพิ่นเนาะ
เดี๋ยว ให้กูถามสักวัน
ขันมาเราเป็นอย่างมัน
มันย่ำตะลุกกันมันเอียนไปคือกวาดมันกับกูไปคือว่ากวาด กูอยากกูคือกันแหละผมว่ากูเบิ่งอยู่เอาเขานั่น เขาตรงไม่เบิ่งนี่ในติ๊กต็อกนั่น
เอามันจะจะจะกี้เขาพาหลินแบงสั้นเนาะ
บ่
มันมันกูไป
แล้วกูไปมันคือว่ากวาดคือตีนแดกคือตากูปีนเผาลงไปกู มันเอียนไปคือกวาดเขายิงจริงดีแท้ กูอยากกูคือกันเลยนี่
ปล่อยเองกูเดียงมาดิ
มันคนเต็มติ๊กต็อกอยู่คนอยากขึ้นจากหัว
เออมื่อนั้นคนหัวคักหัวเนี่ยอีหลีเด้
อืมเนาะ เก่งหลายอายเอียง เออเราเก่งอยู่แล้วเขาหนาบอยไม่ต้องห่วงแล้วหรอก เราก็ทยอยไปอะไรน้องเนียน อะไรน้องเนียน
ตอนนี้ก็
สวัสดีแม่สีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ให้ฮอดพันเด้อพันแตกเด้ออุ้มแตก
โอ้ย
ค่ะพี่น้องดันซอยกันค่ะพี่น้องให้สิเมาแล้วซื้อแล้วซื้ออีกดันอีกดันซอยกันค่ะ ป้าตัวสะพอละเนาะ
ฮะ นี่ยังก่อน แต่ขนาดเขาบ่มีกลุ่มเปิดคนกับเบิ่งข่อยกับเจ้าเกือบห้าพันคนเนี่ยมันสั่งกลุ่มเปิดมันนี่นี่อันนี้คือกลุ่มเปิดนี่ล่ะนี่
เออ แม่โอ้นะโอ้ยอย่าง
พี่น้องเสียหัวนม มึงว่าน้ำที่ซีวะ
เธอมาจามที่เข้ารอถูถ้าเป็นโควิดกูถือว่าเป็นอิทธิบัติ